อยากเริ่มต้นทำแบรนด์เสื้อแต่ไม่รู้จะเริ่มยังไง จะลองยังไง จะหาโรงงานที่ไหน และจะทำยังไงเพื่อไม่ให้เสี่ยงทุนจมเสียเวลา วันนี้ Anajak T-Shirt มีคำตอบครับ สวัสดีครับ ผมเบส Anajak T-Shirt นะครับผม ในฐานะที่ผมเป็นเจ้าของโรงงานสกรีนเสื้อ และเรียนจบสาขาการตลาดมา ผมก็ขอพูดในมุมของเจ้าของโรงงานและนักการตลาดนะครับ ข้อที่หนึ่งในการทำแบรนด์เสื้อเนี่ย อย่างแรกเลยคือเราต้องรู้กลุ่มเป้าหมายของเราก่อน นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดในการทำแบรนด์เสื้อ หรือทุกอย่างเกี่ยวกับการขาย เราต้องรู้ก่อนว่าลูกค้าเราคือใคร หลายคนที่ทำของมาขายเนี่ยคิดผิดครับ เขาจะสรรหาสินค้าที่ดี จะทำบริการอะไรดี แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราต้องหาคนซื้อก่อนครับว่าลูกค้าเนี่ยเขาต้องการอะไร ถ้าในมุมของนักการตลาดเนี่ยสิ่งนี้เขาจะเรียกว่า persona ครับ persona คือการสมมุติฐานลูกค้าขึ้นมาคนคนหนึ่งก่อน เช่น ลูกค้าแบรนด์เราเป็นหนุ่มวัยรุ่นอายุ ยี่สิบสอง ปี มีความสนใจในแนวเพลงแบบนี้ มีความสนใจเสพสื่ออะไรแบบนี้ เรายกตัวอย่างขึ้นมาก่อน หลังจากนั้นให้เราเนี่ยคิดซิว่า เอ้ย ลายเสื้อแบบไหนนะที่จะเหมาะกับกลุ่มกลุ่มนี้ อันนี้คือการตั้ง persona ในทางการตลาดครับ ในการหากลุ่มเป้าหมายของเราที่เขาต้องการเสื้อเราจริงๆ ข้อที่สองคือกำหนดสไตล์แบรนด์ของเราครับ ถ้าแบรนด์เราเนี่ยไม่มีความแตกต่างหรือไม่มี character ที่ชัดเจนแน่นอนว่ามันก็เหมือนแบรนด์ทั่วไปในตลาดเลย เพราะฉะนั้นจุดที่สำคัญที่สุดก็คือเราต้องหา unique selling point ของแบรนด์เราเองครับ หรือพูดง่ายๆคือหาจุดขายของแบรนด์เรา อย่างเช่นแบรนด์คุณอาจจะสวย แบรนด์คุณอาจจะราคาถูกกว่า แบรนด์คุณอาจจะมีสไตล์ หรือว่าแบรนด์คุณอาจจะเท่ หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ขอแค่มี unique selling point สักอย่างหนึ่งอะเพื่อไม่ให้ซ้ำกับคนอื่นๆ ไม่งั้นของคุณก็เหมือนของทั่วไปตามตลาด เขาไม่ซื้อที่ตลาดดีกว่าเหรอทำไมต้องมาซื้อแบรนด์คุณ อะไรประมาณนี้ เราต้องหาสไตล์ของแบรนด์เราก่อนครับสมมุติว่าตอนแรกเราเอาเป็นผู้ชายอายุ ยี่สิบสอง ที่เป็นวัยรุ่น ชอบฟังเพลงแนวเมทัลละกันนะ แล้วสไตล์เสื้อที่เราควรจะออกแบบเนี่ยก็คงจะเป็นแนววินเทจ เก้าสิบ หน่อยอ่ะอันนี้คือเรากำหนดสไตล์มาแล้วอ่ะต่อไปข้อที่สามเลือกเนื้อผ้าให้เหมาะสม พอกลุ่มเป้าหมายเราเป็นวัยรุ่นอายุ ยี่สิบสอง เขาเนี่ยอ่ะอันนี้ผมบอก insight เลยนะ กลุ่มกลุ่มเนี้ยเขาจะชอบเสื้อทรง oversize ครับ เสื้อ oversize แล้วเนื้อผ้าต้องหนาไม่บาง แล้วเป็นเสื้อฟอก fade ด้วย ก็คือข้อที่สามเนี่ยเราต้องหาเนื้อผ้าที่เหมาะกับกลุ่มลูกค้าเราครับ อย่างที่ผมยกตัวอย่างไปก็กลุ่มกลุ่มนี้จะเป็นเสื้อฟอก fade เป็น oversize หรือจะเป็นทรง boxy ก็ได้เพราะว่าวัยรุ่นกลุ่มนี้เขาจะชอบแนวนี้กัน oversize boxy แต่ว่าแบรนด์คุณจะเป็นเสื้อสไตล์ไหน หรือว่าเนื้อผ้าแบบไหนก็ดูตาม persona ของแบรนด์คุณเลยนะครับ ซึ่งถ้าใครอยากรู้detail ในในเรื่องของผ้าต่างๆเนี่ยผมได้พูดไปแล้วใน อี พี ที่แล้วนะครับสามารถไปดูได้เลย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างข้อที่สี่ครับก็คือลงทุนโดยที่ไม่เกินตัวจนเกินไป เข้าใจว่าการที่เราทำแบรนด์เนี่ยเราก็อยากจะทำให้มันออกมาดีเลย มีของพร้อมส่ง มีแบรนด์มีนู่นนี่นั่นแต่บางทีเราก็ต้อง test ดูก่อนว่าเอ้ยคนแม่งซื้อเราจริงๆหรือเปล่า ซึ่งผมอยากจะแนะนำนะครับว่าถ้าใครเงินทุนน้อยเนี่ยให้เริ่มต้นจากการ pre-order ก่อน หาโรงงานที่เขารับทำ pre-order แล้วพอเรามีลูกค้าเราก็ค่อยสั่งโรงงานส่งให้กับลูกค้าโดยตรง ถ้าใคร หาโรงงานไม่เจอโรงงาน Anajak T-Shirt เรารับทำครับ แต่ใครที่ไม่อยากทำโมเดล Pre-order เนี่ยก็อยากจะแนะนำว่าให้เราเนี่ยไม่ต้องสต็อกสินค้าเยอะ เพราะว่า เอส เค ยู เนี่ยของเสื้อเนี่ยมันเยอะ ถ้าแบรนด์คุณมีเสื้อหลายไซส์หลายรุ่นเนี่ยสต็อกแน่นอนผมบอกเลยว่าขั้นต่ำเป็นหมื่นเป็นแสนก็ถึงครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่อยากจะเสี่ยงทุนจมผมแนะนำเป็น Pre-order ดีกว่า แล้วก็หาโรงงานที่เขา support เรา ข้อที่ ห้า ลายเสื้อคือหัวใจของแบรนด์ครับแบรนด์ของเราเนี่ยต้องมีจุดที่คนจำได้อะอย่างเช่น Lacoste อะถ้าถ้าพูดถึง Lacoste ปุ๊บเรานึกถึงจระเข้ไหมอย่าง Stussy เนี่ยเราก็จะนึกถึงฟอนต์เท่ๆใช่ไหมนี่แหละคือการสร้างภาพจำซ้ำๆครับเราต้องหามาสคอตหรือว่าฟอนต์ที่แบบคนจำได้ออกแบบลายเสื้อโดยที่แบบมันไม่มีจุดเชื่อมโยงกันอะลายคอลเลกชันแรกอ่ะของเราคอลเลกชันที่สองเอ้ยของอีกแบรนด์หนึ่งเปล่าวะเราต้องหาจุดเชื่อมโยงแบบหาจุดที่ทำให้คนจำแบรนด์เราได้อะนี่คือหัวใจสำคัญของการทำแบรนด์ข้อที่ หก เลือกวิธีการสกรีนให้เหมาะสมครับเราต้องรู้ครับในฐานะที่เราเป็นเจ้าของแบรนด์ซึ่งการเลือกเทคนิคสกรีนก็มีผลกับแบรนด์เช่นกันผมขอบอกเลยว่างานสกรีนเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของตลาดเป็นงานสกรีน DTF ครับ DTF คืออะไร DTF คืองานสกรีนที่เป็นลักษณะเป็นแผ่นๆอ่าอะไรอย่างเงี้ยตบๆมันก็จะมีเสียงแปะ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 หน่อยวิธีการทำของมันเนี่ยจะเป็นการปริ้นลายลงบนแผ่นฟิล์มแล้วเอาแผ่นฟิล์มเนี่ยโรยกาวแล้วเอาไปรีดร้อนแล้วก็ใช้เครื่องรีดร้อนกดทับลงไปบนเสื้อก็จะได้เสื้อมาแบบนี้เลยซึ่งจะเหมาะกับแบรนด์ที่เพิ่งเริ่มต้นเพราะว่ามันสามารถทำในจำนวนแค่หนึ่งตัวก็ได้และต้นทุนก็ไม่ได้สูงต่อมาคือเทคนิค ดี ที จี ครับเทคนิคนี้เนี่ยจะเป็นเทคนิคที่สกรีนลายลงเนื้อผ้าเลยคือแบบสกรีนจมอะพูดง่ายๆจะเหมาะกับพวกเสื้อแนววินเทจ เก้าสิบ อะไรเงี้ยเพราะว่ามันเล่นสีแบบฟุ้ง fade แสงเงาอะไรแบบสวยมากๆแต่ข้อเสียก็คือแพงครับข้อเดียวเลยคือแพงซึ่งลูกค้าเราก็สนใจงานนี้เยอะมากๆแต่ว่าบางเจ้าก็จะรับราคาไม่ได้เพราะว่ามันราคามันสูงจริงผมพูดง่ายๆเลยว่าราคาสูงกว่า DTF ประมาณ สอง เท่าต่อมาเทคนิคสกรีนที่ สาม ที่ยอดฮิตรองลงมาก็คือเป็นงานปักครับงานปักเนี่ยบอกเลยว่าทนนานแน่นอนแล้วแล้วมันก็ดูพรีเมียมด้วยงานปักแล้วยุคนี้เนี่ยงานปักเนี่ยก็สามารถปักใน detail ที่มันสูงขึ้นได้เพราะว่าเครื่องจักรเนี่ยมันมีความทันสมัยขึ้นเราสามารถอัปโหลดไฟล์รูปเข้าไปแล้วให้เครื่องจักรเนี่ยปักเลยตามลายที่เราแบบโยนไฟล์เข้าไปอ่ะนี่ก็จะเป็นอีกเทคนิคหนึ่งซึ่งถ้าแบรนด์คุณต้องการความพรีเมียมอยากจะปักโลโก้แล้วก็เป็นสกรีนผสม ดี ที จี อย่างนี้ก็ได้ครับต่อไปคือเทคนิคสกรีนอันสุดท้ายที่แบบว่าเป็นตำนานเลยก็คือ Silk Screen หรือว่าสกรีนบล็อกซึ่งเทคนิคนี้จะไม่เหมาะกับแบรนด์ที่เพิ่งเริ่มครับเพราะว่าขั้นต่ำในการทำเนี่ยมันโรงงานส่วนใหญ่เขาจะรับทำร้อยตัวขึ้นไปสองร้อยตัวขึ้นไปส่วน texture ของมันเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบยางๆเหนียวๆหน่อยแต่ว่าข้อดีของมันคือราคาถูกมากต่อตัวเนี่ยแค่แบบห้าบาทถึงสิบบาทเองซึ่งถ้าแบรนด์ไหนที่แบบต้องการทำจำนวนเยอะๆหรือว่า detail ไม่ได้เยอะแบบก็แค่เป็นโลโก้ขาวดำอย่างเงี้ยผมผมก็แนะนำเทคนิคสกรีนนี้ดีกว่าครับข้อที่เจ็ดคือการตั้งราคาขายให้ถูกตั้งแต่วันแรกครับหลายคนตกม้าตายเพราะเรื่องการตั้งราคานั่นแหละครับซึ่งถ้าตามทฤษฎีนะครับผมแนะนำว่าให้คุณเนี่ยมี margin อยู่ที่ ห้าสิบถึ ถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บอกว่าย้ำว่าทฤษฎีนะ เราก็ต้องมาดูต้นทุนเราอีกทีนึง เรื่องของค่าการตลาด ค่าจัดส่ง packaging การยิงโฆษณาต่างๆ เราก็ต้องไปคิด แต่ว่าตามทฤษฎีแล้วอยู่ที่ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะ safe ที่สุดครับ ข้อที่ แปด คือการทำคอนเทนต์หรือว่าสร้าง storytelling ครับ มันคือการขายเรื่องราวครับ เราไม่ได้ขายที่สินค้า ถ้าคุณทำแบรนด์แต่ว่าคุณไปขายกันที่ราคาถูก คุณไม่ต้องทำแบรนด์ครับ แต่ถ้าคุณทำแบรนด์เนี่ยคุณต้องสร้าง story ให้กับแบรนด์เราครับ แบรนด์นี้มีที่มายังไง ผมเริ่มจากอายุ สิบแปด บ้านเป็นหนี้ สี่สิบ ล้าน ทำธุรกิจทำแบรนด์เสื้ออะไรอย่างนี้ขึ้นมาครับ มันทำให้คนเนี่ยอยากจะซื้อเพราะเรื่องราวครับ ไม่ได้ซื้อเพราะว่าสินค้าอย่างเดียว หรือ story บางคนเนี่ยในชีวิตเราอาจจะไม่ได้แบบว่าเป็นหนี้ สี่สิบ ล้านขนาดนั้น แต่ว่าขอแค่มี story อะไรก็ได้ครับ อย่างเช่นเรา ทำแบบนู้น ตอนเราเริ่มหาเนื้อผ้าเรามีกระบวนการยังไง เราไปดีลกับโรงงาน หรือว่าแบบแรงบันดาลใจในการทำลายนี้อย่างเงี้ยให้มันมี story ครับ ต่อมาข้อสุดท้ายครับก็คือการหา partner ครับ หรือว่าโรงงานสกรีนเสื้อที่คุณ ไว้ใจและสามารถทำตามความต้องการของคุณได้ ซึ่งผมจะไม่ได้มาขายโรงงานของเรานะครับ แต่ว่าก็ไม่อยากจะพูดว่าโรงงานเราเนี่ยรับทำ pre-order รับทำแบรนด์มาให้หลายแบรนด์แล้วที่ Anajak T-Shirt ถ้าใครสนใจอยากจะทำแบรนด์เสื้อ หรือว่าต้องการคำปรึกษาอะไรก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้ หรือว่าคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ และนี่คือทั้งหมดที่คุณต้องรู้นะครับในการทำแบรนด์เสื้อ และถ้าใครชื่นชอบสามารถตามแล้วก็รอดูคลิปถัดไปได้เลยนะครับผม